สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา เปลี่ยน ลูกปืนบายสีหรือลูกปืนโฟวินครับ ลูกปืนแตกครับ ตอนแรกก็ ถ่ายน้ำมัน ทั้งสองข้างแล้วก็ถอดล้อ ถอดชุดนี้ครับ ทั้งซ้ายขวาออกเลย น็อตเบอร์สิบเก้าสี่ตัว ลูกหมาก ดึงออกทั้งซ้ายขวา จากนั้นครับให้เรามาถอดเฟืองโฟวิน จะมีน็อตสิบน็อตเบอร์สิบสอง ตรงนี้ ข้างหลัง สิบสี่อีกสองตัวจากนั้นเราก็ ตีปลอกตีปลอกครอบนี้ ตีไปด้านหลัง พอเราตีเสร็จมันจะมีเฟืองโฟวินกิฟล็อกอยู่ข้างหน้าตรงนี้ เดี๋ยวผมจะถอดให้ดูนะครับ นี่ครับพอเราเลื่อนปลอก เลื่อนปลอกนี้ถอยหลังแล้ว เราจะเห็นกิฟล็อกเล็กๆ นะครับ กิฟล็อก ให้เอาตะปู ตะปูหรือเหล็กตรงๆเล็กๆตีออกไป แล้วใช้คีมดึงออก จากนั้นก็สไลด์ปลอกนี้ถอยหลังได้เลยครับ ปลอก ปลอกชุดนี้จะดึงถอยหลังได้ นี่ครับ หน้าตากิฟล็อก กล้องไม่โฟกัสเลย จากนั้น เราก็ งัดบูทนี้ครับงัดถอยหลัง หรืองัดไปหน้าก็ได้ จะเล่นตัวได้ เพื่อดึงเฟืองโฟวินออก นะครับชุดเฟืองโฟวินผมงัดออกแล้ว หลุดออกจากกันแล้ว จากนั้นเราคลายน็อตตุ๊กตา ก่อนก่อนที่คลายน็อตตุ๊กตานะครับ ให้เรา mark สาย สายไฮดรอลิกจะมีสองข้างซ้ายขวา เวลาเลี้ยว ให้เรา mark เสร็จให้เราเอา ประแจคลาย น็อตนี้นะครับคลายสองข้างเลย ใช้ประแจเบอร์สิบเก้าครับคลายออก อีกข้างนะครับคลายสองข้าง ถอด น็อตไฮโดรน็อตสายไฮดรอลิกออกแล้วนะครับ ต่อไปเราจะคลายน็อตตุ๊กตา ข้างหน้าจะมีสี่ตัว ข้างหลังก็จะมีสี่ตัว แล้วก็ยกชุดนี้ลง มันหนักนะครับชุดชุดคานหน้า ต้องหาคนมาช่วยหรือไม่ก็ใช้แม่แรงถ้าทำคนเดียว พอเรา คลายน็อตสี่ตัวเสร็จเรายกชุดคานลง ครับ